ตัวบ่ใหญ่หรอกแต่ว่าใหญ่ก็ป๋องเบียร์ ส่ำขวดโค้กนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็มาคุยกันก่อน
<laughs> อย่าออกซ้ำเลยบัด ตายคาซ้ำเบิดแล้วเนาะ
ก็ให้มันตายแหล่บ่ตายแหล่นะเพราะว่าบ่ขังบัดนี้บ่ขังไว้แล้วบ่เอาไว้แล้วเพราะว่ามัน
เบิ่งเด้อบาดนี่ เบิ่งแต่ละโตโลด เบิ่งอยู่ในซ้ำนี่คือจั่งตัวน้อยเนาะ
อืม
พู้นน่ะ อีพ่ออีแม่ข้อยปลา ประวัติมันเคยติดค้อนแต่มันบ่อยู่นี่ หัวบุ้ม <laughs> บักหัวบุ้ม เห็นจั่งซี้ล่ะคิดฮอดบ้าน ต้มสู่ผู้เฒ่ากินอยู่บ้านเนาะ โอ้ อย่าติงอย่าติงอย่าติง
เอาโอ้
เบิ่งเอาโลดครับ
ให้มันตายบ่ตายแหล่นะให้บ่ได้ตาย
เบิ่งเอาโลด มีฮอดตัวละป่น เบิ่งเอา
ปนมาซั่น ส่งไปให้หลานเขยอยู่บ้าน ปนมาซั่น
ตาย
มาปนบ้าปลารุ่นนี้มาใส่ปนแล้ว ทางบ่ดีเลย
โลครึ่งโลกว่าๆ ใส่จัมโบ้เขา
มันโลกว่าเด้ซุมนี้ปลา2 โลนี่น่ะ มันใหญ่
คิดฮอดแต่เขื่อนอุบลรัตน์บ้านเจ้าของเท่านั้นล่ะนี่จั่งซี้ นี่แหล้วใส่เบ็ดเหยื่อเพียกเหยื่อปูก็จั่งซี้ล่ะ ถ้าแม่นอยู่บ้านนั่น YouTube นี่ดังไปแต่โดนแล้ว <laughs> อยู่เมืองนอกก็สิคือเก่าหั้นล่ะ ฝากผลงานมันหมานมื้อนี้